มาดูที่ความคืบหน้าในการก่อสร้างพระโกศจันทน์กันบ้างนะครับหลังจากมีการดำเนินการก่อสร้างโครงเหล็กของฐานรองพระโกศจันทน์เสร็จแล้วสำนักช่างสิบหมู่ก็เร่งประกอบลวดลายของฐานรองพระโกศจันทน์ทันทีครับ
เรื่องของตอนบ่าย
นายพิจิตรนิ่มงามนายช่างศิลปกรรมอาวุโสสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเปิดเผยว่าความคืบหน้าการจัดสร้างฐานรองพระโกศจันทน์หรือพระหีบจันทน์นั้นขณะนี้สำนักช่างสิบหมู่ได้ขึ้นโครงโลหะและผูกลวดลายตะข่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและขั้นตอนต่อจากนี้ไปคือเริ่มประกอบลวดลายฐานรองพระโกศจันทน์โดยลวดลายที่ใช้ครั้งนี้มีชื่อว่าลวดลายเครือเถาครุฑซึ่งจะปรากฏทั้ง4ด้านของฐานรองพระโกศจันทน์ขณะที่วิธีการผูกลายจะเริ่มจากส่วนที่อยู่ในสุดค่อยๆซ้อนทับกันซึ่งจะใช้ไม้จันหอมฉลุลวดลายประมาณ
โครงสร้างเหล็กครับ
25,000 ชิ้นถึง 28,000 ชิ้นจำนวนทั้งหมด 19 ลวดลายโดยช่าง10 หมู่ที่มีประสบการณ์จำนวน 8 คนและคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
โครงสร้างเสร็จไปแล้ว 100% นะฮะต่อไปคือการประกอบลวดลายก็แยกเป็นรายละเอียดของลวดลายทั้ง 19 แบบทั้งหมด 25,000 กว่าชิ้น จนคิดว่าน่าจะสูงสุดก็ประมาณ 28,000 ชิ้น จะพยายามให้เสร็จภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะฮะ
ขณะที่การก่อสร้างพระเมรุมาศในภาพรวมมีความคืบหน้าไป35%นะครับโดยส่วนของโครงสร้างแล้วเสร็จไปแล้ว85%ส่วนงานสถาปัตยกรรมแล้วเสร็จ15%โดยได้ดำเนินการติดตั้งชั้นเชิงกรอนแล้วก็เรือนยอดบุษบกทั้ง9องค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ